ท่านศาสตราจารย์ ดร.อุทิศ สิริวัลย์เนี่ยได้กล่าวถึงบรรดามารทั้งห้า นี่ก็มีปรากฏอยู่ในคำสอน นั่นหมายถึงมัจจุราช ก็คือมัจจุราชเนี่ยน่ากลัวที่สุดนะ ไม่อนุญาตให้มีการผ่อนผันรอเวลาหรือเลื่อนออกไป นอกจากกิเลสมาร ขันธมาร อภิสังขารมาร แล้วก็เทวบุตรมาร ก็ยังพอหยุดคิด ตั้งสติตั้งหลัก ต่อสู้แก้ไข แก้ตัวแก้ต่างได้ ก็ตรงกับคำสอนของหลวงปู่ฝั้น อาจาโร ที่ได้เตือนกับบรรดาผู้ที่ฝึกฝนอบรมจิตใจของตน ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเข้ามาหายุทธสงครามสักวันหนึ่ง นั่นก็คือการต่อสู้กับมัจจุราช เมื่อถึงเวลานั้นแต่ละคนเนี่ยจะต้องสู้เพื่อตนเอง และก็ต้องสู้โดยลำพังด้วย ผู้ที่สู้ได้ดีก็จะไปดี นั่นคือไปสู่สุคติ ผู้ที่เพลี่ยงพล้ำก็จะไปร้าย นั่นก็คือไปสู่ทุคติ อาวุธที่ใช้ต่อสู้เพียงสิ่งเดียว นั่นก็คือสติ ซึ่งจะสร้างสมได้ด้วยการเจริญภาวนาเพียงเท่านั้น อันนี้ก็ยืนยันเป็นแน่วแน่ว่า ถ้าหากว่าเราทั้งหลายไม่มีการขวนขวาย ไม่มีการฝึกฝนอบรมภายใน ก็จะถูกกิเลสภายนอกเข้ามาโจมตี มาฟัดมาเหวี่ยง ทำให้เราสามารถที่จะไขว้เขว แม้กระทั่งข่าวสารที่ไม่เป็นมงคลต่อจิตใจของบรรดาชาวพุทธ ก็มีโอกาสทำให้จิตนั้นฟุ้งซ่าน ซัดส่าย หาเรื่องในการที่จะวิเคราะห์วิจารณ์ไปต่างๆ นานากระทั่งที่เราเองก็ยังไม่มีสติมั่นคงพอ ไม่มีความศรัทธาในหลักธรรมคำสอนที่แท้จริง ไม่มีปฏิปทาในการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าแบบตรงไปตรงมา พอได้ยินได้ทราบอะไรก็แล้วแต่ที่ผิดแปลกแหวกแนว และเป็นความประพฤติที่หยาบโคลน ก็ทำให้จิตของปุถุชนนั้นซัดส่าย ซึ่งก็น่าสงสารเวทนา ผู้ที่ไม่ได้ใคร่ครวญในเรื่องหลักธรรมคำสอนที่แท้จริง เหมือนอย่างโอวาทของหลวงปู่ฝั้น อาจาโร ที่ได้กล่าวไปในเบื้องต้น อนุโมทนาและขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์ ดร.อุทิศ สิริวัลย์ ที่นำมาตีแผ่ในวาระนี้ด้วยนะ